สบายดีเด้อพี่น้องทุกคน เฮากะซื้อไม้มาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ซื้อไม้มา 20 ปลายโตนี่แหละ เฮาสิเฮ็ดเพดาน ซื้อมาแต่มื้อวานนี้ พ่อวันนัดกับอ้ายเป็ดสิมาซ่อยกัน นี่ ห้องนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิเฮ็ดใส่ห้องนี่ ซื้อไม้มาเฮ็ดเพดาน เพดานหากะเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮือนกะนี่สิเฮ็ดใส่ห้องนอนข้อยนี่แหละ นี่ พ่อวันกะเกียมเครื่องของเฮาขนออกหมดเรียบร้อยแล้วนะ ขนเครื่องขนของออกเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดห้องเดียวก่อนพี่น้อง ตามงบเฮามี งบเฮามีส่ำห้องเดียวก็เฮ็ดห้องเดียวก่อน ซื้อไม้มา 20 ปลายโต เฮ็ดห้องนี้แล้วก็สิดาวเอาแอร์บัดนี้ ถ้าอ้ายเป็ดมาอยู่ ถ้าพ่อเสี่ยวเป็ดมาอยู่ เพราะว่าเสี่ยวเพิ่นสิมาซ่อยหั้นนะ ต่างมาซ่อยหั้นนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดห้องนี้แล้ว แล้วจั่งสิเฮ็ดห้องใหญ่ๆ นี้ต่ออีกหั้นนะ เฮ็ดไปเทื่อละขั้นตอน เครื่องของเฮาขนออกมาไว้ข้างนอกก่อน ขนมาปาอยู่นอกก่อน ย่านว่าเขามาไป ย่านมันเปื้อนเนาะพี่น้องเนาะ ย่านมันเปื้อน คันว่าบ่ขนออกมา ขนเครื่องขนของออกมาปาข้างนอกก่อน เดี๋ยวรอถ้าให้ทีมงานพ่อวันมาแล้วจั่งเฮ็ดบัดนี้ ซื้อหยังมากินน่ะ ฮะ เอ้า บ่ถ้ากินซั่วไก่บ่ สิกินข้าวเลยบ่น่ะ เอ้า คือมาสวยแท้บ่ ทีมงานซุมเจ้าน่ะบ่ เออ คือมาสวยแท้นี่ มันสิได้แดดฮ้อน ได้อากาศฮ้อน สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ ฮ้องนางทองมากินข้าวก่อนก็ได้เนาะ ทองเอ้ยทอง ล้างมือมากินข้าวก่อน มากินข้าวก่อน เออ เฮ็ดก่อนห้องหนึ่งเนาะ อันแล้วห้องหนึ่ง ห้องที่ 2 พ่อวันสิเฮ็ดเองเพิ่นว่า
เฮ็ดส่ำงบเลย
เฮ็ดส่ำงบหั้นแหล้ว เฮ็ดส่ำมี ห้องเดียวก่อน อย่ามาอันเฮาบ่ซีเรียสดอกเนาะ
ส้มผัก เพิ่นกินส้มผัก ถึกๆ เนี่ย 3 ถุง 10
เอ้า พ่อวันไปตลาดซื้อส้มผักมากิน โอ้ เป็นตาแซ่บ ส้มผักเสี้ยน ส้มผักกาด กินข้าวก่อนพี่น้อง เพื่อรอถ้าเขามาเนาะ มาสวยเฮ็ดแดดหลายเขาบ่ฮ้อนบ่เฮ้ยเอ้ย
ฮ้อนจะได้ก็เฮ็ดในเฮือน
เออ ก็ฮ้อนคือเก่าหั้นแหละเนาะ เฮากะหาข้าวหาน้ำเขากินเด้อพี่น้องเด้อ
นี่พี่น้อง
เฮ็ดของกินของอยากเขากินนะ
เอาแจ่วมา
กินข้าวกินน้ำก่อน บ่กบไม้ก็ได้เนาะ เพราะว่ามันอยู่เทิงเนาะ ไป เฮาจัดแจงของกินก่อนพี่น้อง
มา มา มากินข้าว
ตื่นสวยได้ อ้ายเป็ดเมื่อคืนเพิ่นถืกเลขเด้ซะเนาะ
เมา
เมา เมื่อคืนนี่อ้ายเป็ดถืกเลขสี่โตพี่น้อง พ่อวันกับไอ้กินคือกัน แล้วก็มาก่อนนะ เพิ่นถืกเลขสี่โต อ้ายเป็ดนั่นเสี่ยวเพิ่นนั่น ป้า เฮงอะเลย
10 ปลายล้าน
20 ปลายล้านติ หรือ 10 ปลายเพิ่นถืกนะ 10 ปลายบ่เอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ
มา มาพี่น้องมา นะสมผัก ต้มเลือดก่อนเดี๋ยวจะเปื่อย
ต้มโดนๆนะ เพื่อจังว่ากัน
นี่พัดไปใส่
มาแล้ว
ตักเอาอันนี้กะ อ๋อพี่ กินข้าวกินน้ำกันก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้นางทองกะผลึกอะไรเนาะ มาเด้อ อันห่อข้าวเขาน่ะ เก็บข้าวให้เด้อ เพราะวันเฮ็ดไว้ หมดจะเอาใหม่
นะ
บ่เอามาก็ได้นะ เอามาก็ได้ บัดกินเอง มาจอกอเมซอนมันแซ่บ
มา จองไว้เถอะ สบายดีพี่น้อง มา มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
แซ่บนะ
ฮะ
ส้มผักแซ่บแฮง
เออ
บ่ชื่อเนาะ โดนแล้วบ่ได้กิน
ให้มันถืก แจ่วต้องแซ่บ
แซ่บไปแจ่วปลาเนาะ
สมบ่ได้กินเนาะ
ส้มผักแซ่บแฮง ยามฮ้อนมันส้มไว ผักเสี้ยนก็งามๆ นี่ถุงหนึ่งบ่ผักเสี้ยน ตัวไก่ผักเสี้ยนเนาะ ถืกเลขสี่โต โอ้ย เฮงเลย พันก็พันดีคือเราก็เรียกเนาะ เราพันเอา
ฝันว่ามีพญานาคขึ้นมาอีกแล้ว
ค้ำคูณแล้วเนาะ เป็นยังไงเล่าเลยเนาะ
มันก็นำเด็ก เด็กนาค เด็กเอียน เด็กงู
ชื่อว่าครับ
นะเล่านะ บ่แม่นซื้อแต่นาคนะ เราซื้อแต่เอียนนำ เด็กงูครับ มันเกี่ยวกันเนี่ย
มาพันเห็นเลยว่านาคขึ้นมา เป็นงูขึ้นมาบ่ เอาแล้วเนาะ อันคู่ก็ได้ นอนบ่หลับเมื่อคืนนี่ หมานั่งงัดเอาอยู่นั่งนั่งอยู่
เราก็นอนบ่หลับเหมือนกัน ลุกจอบมันมาแล้ว
มากินข้าวแล้วมึงกัน กินบ่ จะกินหมดเลยนะ จะกินหมดแล้วเนี่ย ฮะ หมาเรา เราเอานมให้บ่
เอานมให้มันกิน
บ่ได้
ได้แล้วตอนเช้า ตอนเช้าให้แล้วบ่
ให้แล้ว
บ่ได้ทอง ต้มข้าวให้มันเด้อ เอาใส่ไข่เด้อ ข้าวน้อยหนึ่ง ข้าวนี่ก็บอกแล้ว เขาเรียกว่าอะไร น้ำละลายต้ม ต้มข้าวมันกินน้อยเนาะ เขาใส่ไข่นะ เขาใส่แต่เกลือหน่อยหนึ่งเพราะมันนัวเนาะ บ่นัวบ่ต้องใส่
นี่เอาน้ำต้มใส่ ใส่
แล้วมันนัวพวกมัน มันใส่มันยังน้อยอยู่ ส้มแห้งเลยบัดนี้
เราใส่ตู้เย็น กิน
อัดเด้อ เอาเผ็ดเด้อ มันบ่สะอาดได้เผ็ดแห้ง
คุยกันแล้ว
ดิบมันยังเอาล้างกันแล้ว
อาหารเช้าพี่น้อง
ฮู้ว่าข้อยเฮ็ดแล้วข้อยสิจ่ม เฮ็ดรสจัง
ม่วน
สิได้มาอยู่บ่ เราเว้า มา ฮะ
มาเลย เราบอกกันนะ หลังมันก็คือ
นอนยังบ่ตื่น เป็ดเลี้ยงเบี้ยทุกคนเมื่อคืนนี่ ประวันกันนะ บ่นุกนำบ่ น้องบ่กัน
ก็
เพื่อนเราเห็นทางเจ็บเนาะ เนาะ
คือไอ้น้องมันเด็กที่ซื่อสัตย์
เออ
เป็ด ห่าน หมู นก ไก่
มีจักคนเฮือนเรา สืบสวนก่อน
เป็ด ห่าน หมู หนู ไก่
เป็ด
กินง่ายอยู่ง่าย
เป็ดดิบอยู่ สบายสบายแล้ว
คนนี้ก็เปลี่ยนแล้ว
มีคงขายเป็ดเด้อ ขายมันนั่น 100,000 บ่
เดี๋ยวยังพันใดเงิน
เดี๋ยวนะ นี่ไง
ยังไม่จับเลยเนาะ
ขายว่าเด้
บอกว่ามันใหญ่แล้วก็มันอยากจะมาเอาอีกตัวหนึ่ง ก็จบเลย
เอาจักโต
ถ้ามันใหญ่อีกเอาตัวหนึ่ง
แสนเดียวนี่
ขายสองโตบ่
ตัวเดียว ถ้ามันใหญ่อีกแล้วก็สิเอาอีก
เดี๋ยวข้อยสิลองลงไปถามมันก่อน มันเว้ากับตัวบัดเสียวก่อนเนาะ ลองเบิ่งนะ สิลองถามเบิ่งก่อนเนาะ
ลงไปแล้ว พอลงไปฮอดแล้วเราไปจับเป็ดมา ลงไปจับเป็ดมา มันกำลังลอยน้ำ
เย็นเนาะนี่เนาะ ผมเนี่ยเขาสะออนที่เจอผม เนาะ บ่ได้ได้ง่ายเลยผมเลย
ไป
เออ เอามันเย็นเลย ถ้าสินั่งได้บ่ได้ คันบ่มีห้องเบิ่งก็หานั่งเบิ่ง
ก็มาขายกินนะ
ใช่รู้แล้ว เอาเองบ่ ตักเอา
เอาตาคนเดียว เอาเลยบ่ได้
เอานี่ก็ได้อยู่ มันจะหมด
ตักเลย
ตักเอาเลย
พอแล้ว พอแล้ว เอากิน เนี่ย ผักเสี้ยน
ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน
ผักกุ่มมีซุมละมา
เออ แซ่บเลยผักกุ่ม กุ่มผักเสี้ยน แย่งกินผักเนาะ
ผักกุ่มอยู่บ้านก็เฮ็ดแจกกันซื่อเลย
มีหลายเนาะ
เฮ็ดได้ยายกัน
อ่อน อ่อน อ่อนหลาย แซ่บนะ แซ่บอยู่ ลาไปก่อนเด้อ คลิปนี้เด้อพี่น้องทุกคนเด้อ พ้อกันคลิปใหม่จ้า